ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก็เลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยอ่าก็นี่ครับมีของดีๆของถูกมารีวิวกันอีกเช่นเคยนี่สำหรับกล้อง GoPro Hero สิบ Black นะครับ ก็เป็นกล้องถือว่าอ่าจะเรียกว่ากล้องตกรุ่นก็ได้นะอืมแต่ราคาดีมากๆเลยพี่ๆผมกดได้มาในราคาแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเอง ก็สำหรับตัวเก่าของผมนะก็จะเป็นอ่ะ GoPro Hero เก้า ตัวนี้อ่ะขีดเป็นที่เรียบร้อยนะอืม ทนมากๆเลยใช้มาสี่ปีกว่าแล้วอืมก็ไปโดนน้ำโดนอะไรมานะมันก็ช็อตไปหมดแล้วผมก็เลยอ่ะ จัดตัวใหม่มาเลยนี่เราจะมาแกะกล่องกัน ใครที่หากล้องทำคอนเทนต์นะผมว่ามันเป็นราคาที่ดีมากนะครับ ก็เป็นกล้องที่แบบ ถ่ายอ่า ห้า เค ได้อืม โฟร์ เค ได้ สองจุดเจ็ด เค ได้อืมแต่ส่วนมากเราก็ไม่ได้ถ่ายถึงขนาดนั้นเนาะ ทำ YouTube อ่าคอนเทนต์ต่างๆลงทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็เต็มที่ก็อยู่ที่อ่า Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นเองอืมแล้วกล้องมันแบบกระทัดรัดนะตัวมันเล็ก คล่องแคล่วดีอ่ะ โอเคเรามาแกะกัน ราคาแบบดีมากเลยใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ในอ่าตะกร้าในคอมเมนต์นะครับอืมเป็นร้านของใน Shopee นะครับ หรือว่าใครจะสั่งกับอ่าผลิตภัณฑ์ใน YouTube ก็ได้นะสั่งได้สองที่เลย ราคาดีมากๆแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะพวกไมค์ไวเลสนะอุปกรณ์ทำ YouTube ต่างๆนะเราเข้าไปดูได้เลยราคาแบบดีจริงๆ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยคือ ซื้อตอนมีโค้ดนะครับผมซื้อตอนวันที่ห้าเนาะก็จะมีโค้ดนะก็เดือนนึงก็สามารถกดได้สามเวลานะสำหรับโค้ดแบบลดจัดเต็มถ้าราคาเต็มอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะ กดโค้ดลดไปหนึ่งพัน โคตรคุ้มเลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ GoPro Hero สิบ นะครับได้มาราคา ห้าพัน กว่าบาทเท่านี้โคตรถูกเลยเพื่อนใครที่หากล้องตัวแรกอยู่นะอืมอย่าลืมมากดตะกร้านะครับเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ก็เป็นกล้องตัวแรกก็ถือว่าอ่าราคาไม่แพงอืม ไม่ต้องไปลงทุนถึงอ่า GoPro สิบสอง GoPro สิบสาม ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเค กันสั่นถือว่าแบบดีมากแน่นอนเพราะผมใช้อ่า อ่า GoPro เก้า อยู่นะตัวเก่าก็ถือว่ากันสั่นถือว่าทำได้ออกมาแบบดีมากๆแล้วพวกสีพวกอะไรต่างๆนะ ถ่ายภาพนิ่งอืม ถ่ายใต้น้ำอ่าได้ถึงสิบเมตร แล้วตั้งแต่อ่า GoPro สิบ ขึ้นไปนะก็จะเป็นชิปตัวใหม่หมดละ จี พี สอง อืม แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งได้ยี่สิบสาม ล้านนะครับ ถ่ายวีดีโอได้ ห้าจุดสาม เค หกสิบ frame rate อ่า โฟร์ เค ได้ถึงอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลย เดี๋ยวมาดูกัน อ่า เฮ้ย กล่องนี้เขาอ่า ปรับใหม่นี่เนาะ ผมก็ เป็นกูโปรเก้าเขาจะเป็นกล่องสีดำนะครับ โอเค ประกันศูนย์ไทยนะครับ ถึง หนึ่งปีเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ อ่า นี่ก็จะเป็น สอนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะใช้แบบไหนนะ อืม การเปิดการปิดอะไรต่างๆ มีสติกเกอร์กูโปรมาให้ด้วย นี่ ก็เป็น แอคชั่นแคม นะ ราคาไม่แพงเนาะ อืม ถือว่าออกมาประมาณ สองสาม ปีแล้วรุ่นนี้ แต่ว่าราคากับสเปคถือว่าใช้ได้นะ ผมก็เลยจัดมาอีกหนึ่งตัว ตัวเก่าก็มีนะอย่างผมใช้อ่ะ พวกตระกูล X อยู่นะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อืม แล้วก็จะเป็นอ่ะ กูโปร เก้า นะครับ ที่ผมใช้ประจำเลย อึด ถึกทนมากๆ อืม แล้วนี่ก็จะเป็นกล้องตัวใหญ่ อ่า Canon เอ็ม ห้าสิบ เนาะ ตัวละหมื่นกว่าบาท ก็ใครที่อาจจะทำวีดีโอหรือคอนเทนต์นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ลองเข้าไปดูนะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ ราคาไม่แพงพี่ๆ ผมว่าจะไม่ใช้อ่ะ พวกตัวท็อปสักเท่าไหร่ก็จะมาหา ของที่มันลดราคาเนี่ย มันใช้คุ้มดี อืม ก็จะมี สายชาร์จแท้นะครับ จากกูโปรมาหนึ่งเส้นนะครับ อืม แล้วก็ ตัวนี้อะไร แบตเตอรี่ อ่า แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น อ่า แบตตัวใหม่นะ เห็นเขาว่ากัน อืม มันจะอึดกว่าแบตเก่าเยอะเลยนะ ตั้งแต่ กูโปร สิบขึ้นมาจะเป็นแบตใหม่หมดละ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็เขาแถมแบตมาให้หนึ่งก้อน อ่า แล้วก็พวก อ่า ชุด ติดหมวกต่างๆเนาะ เนี่ย ของกูโปรหมดเลย แถมมา อ่า พร้อมน็อตล็อก นี่ เซตของเขานะ ไปติดบน อ่า หมวกกันน็อกได้นะ อุปกรณ์ต่างๆได้หมดนะครับ โอเค ก็ถือว่าให้มาครบไปแหละ ครบกล่อง อืม ก็ไปหาไม้เชลฟี่ อ่า หรือว่าอาจจะเป็น ไม้แบตเตอรี่แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ย ผมก็จะใช้แบบเนี้ย อ่า มันมีแบตในตัวเนาะ สามารถ อ่า แบตหมดตัวไหนก็สามารถชาร์จได้ อืม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใครที่ซื้อแล้วก็ซื้ออาถาดชาร์จไปเลยด้วยก็ได้นะ อย่างเงี้ย ร้อยบาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ ก็ไม่ต้องไปชาร์จกับตัวกล้องนะ อืม ชาร์จทีหนึ่งได้สองก้อน อืม ถ้าแพงกว่านี้ก็ชาร์จได้ถึงสามก้อนเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูพระเอกของเราเลยดีกว่า นี่คือ GoPro Hero สิบ นะครับ นี่ โอ้โห ไง พี่ๆ สวยงาม พระเอกของเรานะ ห้าพันกว่าบาทเท่านั้น ผมถือว่าคุ้มละ อ่า เป็นไงอ่ะ เป็นไง นี่ แกะไปเลย ด้านข้างเขียนอ่า กูโปร Hero สิบ Black นะ อืม ถือว่ามันก็ไม่ต่างจากไอ้ GoPro เก้าเลย พี่ๆดู ก็การทำงานก็คล้ายๆกัน อืม แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเสถียรกว่าเยอะเลยนะ เป็นอ่ะชิปตัวใหม่นะ โอเค เดี๋ยวผมก็ลองใช้ลอง test เครื่องกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเอาภาพมาฝากกันด้วยนะว่าเป็นยังไง สำหรับสเปคก็หลายช่องก็รีวิวไว้แล้วแหละ อืม ตัวนี้สามารถถ่ายในน้ำได้ถึงสิบเมตรนะ สามารถอ่า ลงน้ำได้เลย อืม ก็โอเค เดี๋ยวผมขออ่า ชาร์จบงชาร์จแบตกันเนาะ เดี๋ยวไปลองกล้องกัน อืม ราคาไม่แพง ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะพี่ๆนะ พวกกล้องตัวแรก ไม่ต้องไปซื้อแพงนะ ลองใช้ดูก่อนก็ได้นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ นี่ง้างใส่ได้เลย ซีลน้ำกันน้ำอย่างดีนะ อืม โอเค ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกัน พี่ๆ จะเป็นยังไงบ้างนะ เขาบอกมันเสถียรกว่า GoPro เก้าเยอะเลย นี่ ติดแล้ว ขึ้น กูโปร อืม โอเคนะ มันคุ้นเคยอยู่แล้วล่ะ เพราะผมใช้ GoPro มา นานแล้วล่ะ ตอนนี้มามันพังเนาะ ตัวนู้นผมก็เลยอ่ะ จัดตัวใหม่มาเลย ไม่อยากซ่อม โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลอง setting อะไรก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปลองกล้องกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อ่า มา test กล้อง GoPro สิบ กันนะ ที่ผมซื้อมาเนาะ อืม อันนี้ก็เปิดโหมด Standard Video อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เดี๋ยวเรามาดูความนิ่งของกล้องกัน อ่า สีสันเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็เป็นแดดตอนอ่ะสามโมงเย็นเนาะ ก็เป็นกล้องที่ลดราคาเหลือแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะตอนนี้นะ ซื้อวันโปรนะเพื่อนนะ คุ้มมากๆเลย ใครที่หากล้องตัวแรก ในการเอาไป vlog เอาไปเที่ยว อืม กล้องมันสะดวกสบายเนาะ มันอ่าเล็กกระทัดรัด ถือแค่ตัวเดียวอ่ะ นี่ ลองเดินอ่ะ เข้าย้อนแสงมั่ง เป็นยังไง เดี๋ยวจะลองวิ่งนะ มันแบบถือว่ากันสั่นนะทำได้ดีมากๆเลยพี่ๆอ่าในการที่ใครจะเอาไปถ่ายวีดีโออะไรเงี้ยเนาะก็คืออ่าตัวเดียวจบๆเลย แล้วเลนส์ก็ให้มาถึงหลายเลนอืม เลนมุมกว้างก็มีอ่า มุมธรรมดา ก็มีอืมก็สามารถปรับได้ถึงสี่ห้าเลนเลยอืมแต่ว่า ใครจะใช้เลนไหนก็ลองไปปรับกันดูเนาะก็คือถือคุ้มอ่ะห้าพันเจ็ดเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูอ่ะ การถ่ายภาพมั่งเป็นยังไงเนาะภาพนิ่งนะ ถ่ายได้อ่ะยี่สิบสามล้านพิกเซลเลยเดี๋ยวไปดูกัน ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับอ่าวิดีโอเนาะแล้วก็อ่าภาพถ่ายที่ผมถ่ายมาให้ดูนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่าอ่าราคาเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยอืม GoPro สิบตอนนี้อ่ากดโค้ดลดเหลืออยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะอืม แล้วก็ถือว่าอ่าฟังก์ชันมันคือเพียงพอแล้วในการที่เราจะไปถ่าย vlog อืมท่องเที่ยว เป็นกล้องที่อ่าติดตัวกระทัดรัดพกพาได้ง่ายนะอืม ก็ถือว่าอ่าเพียงพอแล้วในการที่เราจะมาใช้แค่นี้เนาะ แล้วก็สามารถอ่า ลงน้ำได้ถึงสิบเมตร อืมผมสุดๆไปเลยใครจะเอาไปดำนงดำน้ำนะครับท่องเที่ยวน้ำตก อืมทะเลนะ อยากจะได้อ่าภาพอ่าใต้นงใต้น้ำนะคือแบบจบๆเลยไม่ต้องใส่เคสด้วย ก็คือคุ้มอ่ะห้า ห้าพันเจ็ดร้อยเนาะ แล้วก็เหมาะแก่การเป็นกล้องตัวแรกมากๆตอนนี้มันมีถึง GoPro สิบสาม นะแต่ผมว่าฟังก์ชันของ GoPro สิบ อ่ะมันก็เพียงพอละในการใช้งานอ่า ถ้าใครอ่าสนใจอยากจะได้อ่ากล้องตัวแรกอ่าเป็น GoPro สิบ ตัวนี้นะราคาไม่แพงด้วย ห้าพันเจ็ดร้อย ก็สามารถกดได้ในลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้เนาะหรือว่าใครจะ กดในอ่าผลิตผลิตภัณฑ์ของ YouTube ก็ได้นะเดี๋ยวผมก็จะแปะตะกร้าให้อีกเช่นกันนะสั่งซื้อได้สองทางเลย ก็วันโค้ดนะครับก็จะมีอ่าวันเลขเบิ้ลนะสิบเดือนสิบ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอ่าแล้วก็กลางเดือนนะวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้านะสามวันประมาณนี้อืมก็สิบเอ็ดนี้สิบห้านี้ยี่สิบห้านี้ไปรอเก็บโค้ดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะเพื่อนๆอ่าในลิงก์ในคอมเมนต์แล้วก็อ่าใน YouTube Affiliate นะครับในคลิปเนาะกดซื้อได้เลยโอเคประมาณนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย โคตรคุ้ม